สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบาย พบกับน้องพิมพ์กับแม่ต้าอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้านะคะ ของวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกนะคะ
คลิปนี้เป็นคลิป เดียวในช่องแม่แหละมั้งที่เราถ่าย
เดี๋ยวเรา
ถ่าย แบบตอนกลางคืน
จะวาร์ปไปที่ไหนแล้ว คอยติดตามด้วยนะคะ <laughs> นี่เราตีห้าเราออกจากบ้านแล้วค่ะ พ่อแม่ลูกสามคน ทริปนี้เราพร้อมมากค่ะ <laughs>
ที่สุดเลยนะ
กับ เดินทางกับรถซิตี้นะคะ เทอร์โบ พันเทอร์โบนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูก่อน บรรยากาศหน้าบ้านนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านอัมพวาสมุทรสงครามค่ะ บ๊ายบายหน่อยค่ะ
ทำไมต้องเรียกว่าเทอร์โบ
เป็นเครื่องเทอร์โบลูก พันเทอร์โบซิตี้ นี่ บรรยากาศตีห้านะคะ ของที่นี่มืดอยู่เลยค่ะ แต่หนองคายก็ยังมืดแต่ตีห้า ไปค่ะ โอเคค่ะ ขึ้นรถแล้วค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ไปดูกันว่าเราจะไปโผล่กันที่ไหนนะคะ บ๊ายบายค่ะ